อ่ะฮะ สวัสดีครับ วันนี้ก็เราก็มาเล่นเกม Minecraft เย้
เย้
เย้ ว่าไง
เอ่อวันดีแต่ชิ
อันนี้ก๊อปชื่อคนอื่นมานั่นแหละใช่ไหม ไปก๊อปชื่อคนอื่นมา <laughs> เราก็จะมาเล่นแข่งกันนะ อุ้ย โดด ดูนี่นะฟ้า
อะไรอ่ะ
โอ้ย ดึง ตายเลย
ขาหัก
ไป
อู้
โดด โดด โดดอ้า
อู้
เอ๊ะ โดนไปไกล เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้โหกำลังจะผ่านเลย
อู้ อู้กะ
<laughs>
ขาหัก
เอ้ยเอ้ยอ้ายกระโดดไม่ได้
เฮ้ย อุ้ยโอ้โห
โอ้ จะผ่านไหมเนี่ย
เขาไม่ใช่เจ้า
เอาไปดะฝั่งนี้เถอะดิ อ๋อ เราต้องตายก่อน ไปโดนลาวา
ละวามานี่ละวา
ฮ่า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  ตายแล้ว
ชื่อรายการนั่นนี่
เอาด้วยเอาด้วย ไปทางไหนก่อนเดี๋ยว ทางนี้ก่อนแหละ
ตีตี
อ่ะ เอาฟ้าหลุดแล้วนี่ ฟ้าหลุดแล้วอ่ะ อะไรไงเอาเข้าใหม่เอาเข้าใหม่ โอเค มา
โฟเขาเป็น โฟอุตส่าห์เขาเป็นคนโหลดเกมใหม่มาให้นะ
แต่ไม่ใช่ไหมครับไป ยังไงก็ตายอ่ะ
ก็มาทางนี้สิ
โอ้โหเกือบ โดดแบบเขามา
โอ้โหจะผ่านได้ไง
โอ้เกือบ นี่ไงเขาผ่านแล้วเนี่ย
อ๋อ ไป
โอ้ยเกือบ
ไปได้ไงอ่ะ
โอ้ยสวย
เออละว่าจ๋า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  แม่หลับแล้วว่าฟุก
อ่ะมาดูเขาดูเขาดูเขานะ ยืนดูเขานะ นี่ไง มาแบบเขาเนี่ย ฮึบเออมาทีละอันมาทีละอัน เฮ้ยทำไมไม่กระโดด โอเค ผ่านแล้ว
ว่ามันกระโดดไม่ได้
เฮ้ยสวย จมน้ำตายดีกว่า
อ้าว
อัปเกรดเสร็จสิ้น เพิ่มค่าประสบการณ์สำหรับชัยชนะครั้งแรก
ลงไปนี่ตายเลย
จมน้ำตายดีกว่า เมื่อไหร่จะตายเนี่ย ตายอีกก็
ไปแล้ว ก็ผ่านไม่ได้สักที ออกไปดิ
โอ้ย เออ เอาไปสีแดงดูดิ
เอาตกอีก
โอเค
อ้าว
ค่อยๆมาทีละอัน
งง
โอ้ เกือบ
ทำไมเขากดสองครั้งแล้วมันไม่ มันไม่วิ่ง
ไม่วิ่งเหรอ เออค่อยๆกระโดดมาทีละอัน <laughs> ไม่ใช่ฟ้า ให้กระโดดมาที่สี่เหลี่ยมแดงอันใหญ่เลย
สี่เหลี่ยม
แดงอันใหญ่เลย สมมติฟ้าอยู่สี่เหลี่ยมแดงอันใหญ่อันนั้นใช่ไหมฟ้าก็กระโดดข้ามสี่เหลี่ยมแดงอันใหญ่อีกอันนึงเลย
ยังไงอ่ะ
สมมติฟ้าอยู่สี่เหลี่ยมแดงอันนี้ใช่ไหม ฟ้าอย่ากระโดดไปสี่เหลี่ยมอันเล็กอะ ให้กระโดดมาฝั่งนี้เลย อย่างเงี้ย ลองดูดิ
ทำไมเขาวิ่งไม่ได้
เออเออเออนี่แหละ กระโดดเข้ามา เออ ค่อยๆกระโดดข้ามไปทีละอันเออ
ไอ้เจ๊จ้ะ
โอ้ ไม่ต้องวิ่งแค่กระโดดไปเฉยๆ
ไปชิปไป
เออเออ ค่อยๆกระโดด ไม่ต้องวิ่งเดินกระโดดเดินกระโดดมา
ไปชิป
เออเออนั่นแหละ
ไปชิป ไอ้ ตกน้ำเสียเลย ก็จะเอา
<laughs> ตายอีกแล้ว อืม ไปทีละอันทีละอันเฮ้ยวัว
โอ้ตันทาง เอาเอามันมันกระโดดจ้ะ
เล่นแบบอื่นไหม
เออ
เออ <laughs> แบบนี้เล่นยาก
ทีเจอวัวตันเขาก็เห็นวัวอยู่นะ จ๊ะ
อ๋อ กดกดออกดิ อยู่ไหนเนี่ย
ใคร
ยืนอยู่นิ่งๆก่อนนะ อ๋ออยู่ตรงนู้นเหรอ
อือฮึ อีมันเซฟได้ไหมอ้าว
เป็นมีชีวิตไง เอาเข้ามาเลย
เรารู้ว่าทุกลมหายใจของคุณมีค่า เราจึงมีประกันชีวิต เอ ไอ เอ
อ่ะโอ้ย ไปฝั่งนู้นดิ
อ้าวเขาอยากรู้ว่ามันอ่านว่าอะไร
อะไรเนี่ย
อยากรู้ว่า
เสียดายให้เราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเนาะ
แต่ตรงนี้มันอ่านว่า
อะไรวะ <laughs> อ่านว่าอะไรวะ
ไอชิป
มา เฮ้ย
เฮ้ย
แค่เดินก็พอนะเนี่ย เดินมาไม่ต้องวิ่ง เอ้าทำไมไม่กระโดด
เขากระโดด มันกระโดดไม่ได้
ไม่มีอะไรเลย เอาเอาเอา เอา เอา สวย โอ้ย
ก็อ่านภาษาอังกฤษเป็น เป็นไรอ่ะ อ่ะ
ลาวาเด เอ้ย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 เออ
ทำไมเขากระโดดไม่ได้ในด่านที่สอง
ไหน ชึบ ชึบตอนไปไปฟ้าค่อยกระโดดชึบเออเนี่ย มาเดี๋ยวลองเล่นให้ เอาให้ผ่านสักทีดิ
บ้านได้สะดวก
โอ้
มาพร้อมอุปกรณ์สิบสองชิ้นไม่ขายแต่ให้ฟรีเพียงโทรสมัครและชำระเบี้ยวันนี้ถึงสาม
อ๋อจ๋าตกใจ มาดูนี่
ของมีจำนวนจำกัด
ดาวา
สามศูนย์ห้า ห้าสามห้าห้าทุกลมหายใจ
ดัด
โอ้อย่าเพิ่งเดินไป
อย่ารออีกเลยครับ
มันมีถึงด่านที่ห้าตอนนี้ตอนนี้เขาอยู่ด่านที่สอง
ด่านอื่นเถอะ
บักกะเขียว บักกะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตขอขอตัวลาละ
ตัวลา
ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย